กลุ่มที่ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทในวันที่ 25 กันยายน 2567 คือคนที่ยังไม่ได้ทำบัตรผู้พิการ หรือผู้พิการที่ไม่ได้ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยความพิการ บัตรคนจนผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน 24 กันยายนนี้จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์สำหรับเฟสแรกว่าใครผ่าน ฟังรายละเอียดในคลิป
10,000 บาทไม่ทันในวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับมีทั้งคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็คนพิการเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับแต่ถ้าไม่ทันจริงๆนะครับเขายังมีรอบเก็บตกให้กับท่านอีก 3 รอบ ก็คือภายใน 22 ตุลา 22 พฤศจิกา แล้วก็ภายใน 22 ธันวาคมนะครับมาดูที่กลุ่มแรกกันก่อนนะครับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถ้าท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ทันนะครับก็จะไม่ได้รับภายในวันที่ 25 ถึง 30 กันยายนนี้เพราะว่าเขาจะโอนเงินผ่าน 2 ช่องทางสำหรับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็โอนผ่านบัญชีธนาคารของท่านนะครับตามที่ท่านได้แจ้งความประสงค์เอาไว้กับคลังจังหวัดหรือกับกรมบัญชีกลางนั่นเองนะครับและถ้าหากท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บัญชีธนาคารของท่านไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมานานบัญชีอาจจะถูกปิดไปแล้วก็จะไม่ได้รับเงินนะครับฉะนั้นเมื่อมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วลองเช็คกับธนาคารดูนะครับว่าบัญชีของเรายังมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็จะได้รับเงินเร็วๆนะครับส่วนกรณีคนพิการนะครับที่อาจจะรับเงินไม่ทันภายในวันที่ 25 กันยายนนี้ก็คือคนพิการที่มีบัตรผู้พิการแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยความพิการนะครับกลุ่มนี้อาจจะได้รับเงินไม่ทัน 25 กันยายนนี้นะครับเนื่องจากว่ากระทรวงพม.เนี่ยนะครับเขานำข้อมูลส่งให้กับทางภาครัฐเนี่ยเขาตัดยอดไปณวันที่ 31 สิงหาคมฉะนั้นใครทำบัตรผู้พิการแล้วก็ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยความพิการภายในสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้รับเงินในวันที่ 25 กันยายนนี้แต่ถ้าใครนะครับไปทำบัตรคนพิการแล้วก็ยื่นเบี้ยรับความพิการหลังจาก 31 สิงหาคมมาเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรับเงินในรอบต่อๆไปส่วนกลุ่มที่ยื่นเรื่องไม่ทันภายในวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็รอลุ้นเอานะครับว่าวันที่ 25 นี้จะเข้าไหมถ้าไม่เข้าก็รอรอบถัดไปนะครับก็คือภายใน 22 ตุลาคมนั่นเองนะครับฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรผู้พิการนะครับให้รีบไปทำนะครับภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นี้นะครับขั้นตอนนะครับการไปทำบัตรผู้พิการนะครับเวลาท่านไปหาแพทย์แล้วแพทย์มีการวินิจฉัยนะครับว่าท่านเป็นผู้พิการนะครับก็นำเอกสารจากแพทย์เนี่ยนะครับไปยื่นที่เทศบาลอบต.หรือพม.จังหวัดนะครับแต่ถ้าไปยื่นที่พม.จังหวัดเนี่ยท่านก็จะได้ภายใน 1 วันแต่ถ้าท่านไปยื่นที่เทศบาลหรืออบต.เนี่ยนะครับเทศบาลและอบต.เนี่ยเขาจะใช้เวลา 1 เดือนเขาจะไปพม.จังหวัดครั้งหนึ่งอาจจะได้ช้านะครับถ้าท่านอยากได้เร็วให้ไปพม.จังหวัดนะครับหลังจากนั้นพอเราไปยื่นเรื่องนะครับที่พม.จังหวัดแล้วนะครับเราก็จะได้บัตรประจำตัวผู้พิการมาเมื่อได้บัตรประจำตัวผู้พิการมาแล้วเนี่ยก็ให้นำบัตรประจำตัวผู้พิการ กลับไปที่อบต.หรือเทศบาลตามทะเบียนบ้านของท่านตามที่ท่านอยู่ในพื้นถิ่นของท่านเท่านั้นนะครับเพื่อไปทำเรื่องขอรับเบี้ยความพิการนะครับฉะนั้นถ้ามีบัตรผู้พิการแล้วแต่ยังไม่ขอรับเบี้ยผู้พิการนะครับก็ถือว่าความพิการนั้นยังไม่สำเร็จนะครับและจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับฉะนั้นทำให้ครบถ้วนนะครับและสำหรับกลุ่มแรกนะครับทั้งคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะครับในวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับเขาจะเปิดช่องทางในการเช็คให้กับท่านนะครับว่าใครได้สิทธิ์ใครไม่ได้สิทธิ์ใครผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะติดเรื่องการผูกบัญชีพร้อมเพย์หรืออาจจะติดเรื่องยังไม่ได้ยื่นเรื่องความพิการเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะสามารถเช็คได้ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับผมจะมาแจ้งช่องทางให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีช่องทางไหนกันบ้างนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันและก็แยกของคนที่สิทธิสวัสดิการแล้วก็ผู้พิการแยกออกจากกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเว็บไซต์เปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับฉะนั้นข้อมูลการโอนเงินนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะสำหรับกลุ่มแรกนะครับก็คือวันที่ 25 คนที่ได้สิทธิ์คนพิการนะครับที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักลงท้ายด้วยเลข 0 วันที่ 26 นะครับสำหรับเลขลงท้ายด้วยเลข 1 2 3 27 4 5 6 7 แล้วก็วันที่ 30 นะครับลงท้ายด้วยเลข 8 และก็เลข 9
ขอบคุณข้อมูลข่าวสารในคลิปค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ